สวัสดีค่ะ ลูกค้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มีแปลงใหม่เปิดใหม่นะคะ ขนาดครึ่งไร่นะคะ อยู่ใกล้ถนน ลาดยางเพียง 80 เมตรนะคะ ถนนลาดยางอยู่ตรงนี้นะคะ ทางนี้จะไปตัวอำเภอแค่ 6 กิโลนะคะ ชุมชนใหญ่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูชุมชนเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้คือเพื่อนบ้านนะคะ ชุมชนใหญ่มากนะคะ มีสวนเกษตรอยู่ฝั่งตรงข้ามแปลงนะคะ อันนี้คือ ข้าวโพดนะคะ ปลูกข้าวโพดแล้วก็ ด้านนี้ก็ข้าวโพดนะคะ ไม่แล้งจนเกินไปนะคะ พื้นที่สีเขียวนะคะ ตรงนี้ไม่มีฟาร์มนะคะ ส่วนตรงนี้ทางเข้านะคะ ทางเข้าแปลงนะคะ เชื่อมเข้าไปใน ถนนกว้าง 5 เมตรนะคะ รถสวนทางได้ปกติค่ะ ถือว่าโอเคนะคะ อันนี้ด้านในแปลงนะคะ ด้านในแปลง อันนี้แนวถนนนะคะ กว้างนะคะ ลูกค้าเข้าออกสบายนะคะ แนวถนนกว้าง 5 เมตร ด้านในถนนโครงการกว้าง 5 เมตรค่ะ แต่ตรงคลองนี้ของเราน่าจะ ประมาณ 8 เมตรนะคะ คลองที่เชื่อมจากถนน สาธารณะนะคะ แบ่ง200ตารางวาหรือครึ่งไร่นะคะ เริ่มต้น 210,000 บาทนะคะ ที่ดินหน้ากว้าง 25 เมตร ติดแนวถนนแนวถนนตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยแนวถนน เพื่อนบ้าน ฟรีค่าโอน ฟรีขยายไฟฟ้าแล้วก็ประปาหมู่บ้านให้เช่นเคยค่ะ ติดต่อ อำพรมาได้นะคะ ที่ดินอยู่ตรง อำเภอหนองยาไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็ถือว่าดิน โอเคนะคะ ไม่ใช่ดินเหนียวนะคะ เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ ปลูกพืชได้นะคะ แต่ก็มาแวะชมได้นะคะ มาก่อนเลือกก่อนราคาคุยได้ค่ะ สวัสดีค่ะ